สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดิน ชมดงชมไพร ชมป่าเขาลำเนาไพร นี่ดอกไม้ป่าสีแดง เขาเรียกกัน ต้นสตางค์ บางคนก็เรียกกระตางบางคนก็เรียกขนาง ส่วนอันนี้เป็นบอนไซไม้แคะครับเป็นกาญจนิกา พวกนี้ชอบขึ้นอยู่กับ สถานที่ที่เป็นหิน ส่วนต้นนี้คือโพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์ เป็นต้นไม้โคดต้นไม้แคะหรือว่าต้นไม้จิ๋ว ก็ลักษณะก็จะเป็นบอนไซธรรมชาตินะครับ พวกนี้มันจะต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าหลายๆปีเขาก็ต้นก็จะสูง พวกที่เอาไปเลี้ยงเป็นบอนไซเขาก็จะตัดออก คือไม่ให้โตครับก็เลยเรียกว่าบอนไซ พอดีมาพบมาเจอก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของ ธรรมชาติป่าไม้ต้นไม้ ป่าเขาลำเนาไพร ก็ชอบขึ้นอยู่กับโขดหิน ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับ โพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ